สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ดิฉันได้รับภารกิจที่สำคัญนั่นคือ การปอกทุเรียน ใช่ค่ะ ปอกทุเรียน เนื่องจากสองวันก่อนน้องเขยดิฉันได้เอาทุเรียนลูกโตๆลูกนี้นะคะสามโลกว่าๆมาฝากพ่อตาแม่ยาย และแทนแทนแทนหวยจึงมาตกอยู่ที่ข้าเจ้า ถาดพร้อม มีดมีดอยู่ไหน เท่าที่ดูบ้านเราน่าจะขัดสนมีดแหละ ต่อไปเตรียมพร้อมใส่ถุงมือค่ะ ไม่งั้นโดนหนามนิดเดียวก็เจ็บมากค่ะทุกคน เนื่องจากดิฉันไม่กินทุเรียนนะคะ และไม่เคยปอกทุเรียนมาก่อนเลยในชีวิตนี้ คุณแม่ด้วยความอยากกิน อยู่ๆก็พูดขึ้นมาว่า ลูก ลูกปอกทุเรียนให้แม่กำได้ก่อ แม่มาถามลูกเลยอะว่าปอกจ้างมาจ้าง แม่ข้ามขั้นตอนได้ไดดิฉันด้วยความรักแม่ก็ตอบไปด้วยความมั่นอกมั่นใจว่า ได้เจ้าอีแม่อะสู้ต่อไปค่ะหญิงสู้เขา ถอนหายใจเฮ้อแล้วหนึ่งพ่อแม่ฉันต้องได้กินทุเรียน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่หั่นนะปอกเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้ว ก็ยังไม่ได้กินสักเตื้ออ่ะขอตัวไปมัดผมก่อนนะคะทุกคน และหลังจากมัดผมเสร็จนั้น เทนเทนเทน ได้กินแล้วจ้า ดีใจน้ำตาจะไหลขึ้นหน้าผากค่ะ จะบอกว่าพอปอกอันแรกได้นะคะ ต่อไปก็ง่ายขึ้นค่ะทุกคน แล้วทุเรียนลูกนี้คือใหญ่มาก อันเนี้ยทางบ้านน้องเขยปลูกกันเองนะคะ ปีแล้วก็เอามาฝาก ปีนี้ก็คัดลูกพรีเมียมใหญ่ๆมาให้คุณพ่อกับคุณแม่เราเลย ปอกทุเรียนออกมาได้สองจานเนื้อแน่นๆเน้นๆค่ะทุกคน จริงๆเก็บไว้อีกสักวันสองวันก็น่าจะกำลังดีค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้ยังแข็งอยู่แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ทานได้นะคะ แล้วนะเจ้าภารกิจปอกทุเรียนของเฮา มันจะสักหมอกใดหืม เอิมแต่เตือนหน้าแม่ถามลูกกับนะเจ้าว่าขอยากปอกแหมก่อทุเรียนเนี่ย ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเฮาแม่ติ๋วและน้องฟุกนะเจ้าที่เอาทุเรียนแกนใหญ่มาฝากค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นผู้สนับสนุนอย่างนี้ไปทุกปีนะเจ้าหยอกจ้า